สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วรินท์น่ามีเรื่องเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเจ้าแม่สองนางพี่น้องให้ฟังค่ะ เจ้าแม่สองนางพี่น้อง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องตั้งอยู่บนถนนสำราญชายโขง ริมแม่น้ำโขง เยื้องไปทางทิศเหนือของวัดศรีมงคลใต้ ติดกับด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร ศาลแห่งนี้เดิมเป็นศาลไม้ ต่อมามีการบูรณะเรื่อยมาจนเป็นคอนกรีตดังปัจจุบันค่ะ ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องนี้นะคะ มีเรื่องเล่าขานกันมานาน ว่าราวปีพศหนึ่งแปดเก้าหก เจ้าฟ้างุ้มแห่งเมืองล้านช้าง ซึ่งเป็นบุตรเขยกษัตริย์เมืองอินทปัต ได้พาลูกหลานอพยพตามลำน้ำโขง ผ่านเมืองหนองคาย เมืองนครพนม จนถึงเขตเมืองมุกดาหาร แล้วเกิดเรือล่มที่บริเวณปากห้วยมุก ทำให้ธิดาสาวทั้งสองพระองค์ ซึ่งมีพระนามว่า พระนางพิมพา และพระนางลมพามา สิ้นชีพตักใส จนกระทั่งปีพศสองสามหนึ่งสาม เจ้ากินรีได้มาสร้างเมืองมุกดาหาร พร้อมกับได้สร้างโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ขึ้น และในขณะก่อสร้างได้พบพระเมาลี พระพุทธรูปเหล็กจมอยู่ใต้พื้นดิน ซึ่งเป็นบริเวณศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องในปัจจุบันนะคะ จึงขุดไปประดิษฐานณโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ แต่พอรุ่งขึ้นพระพุทธรูปเหล็กองค์นั้นก็กลับมาประดิษฐานอยู่ที่เดิมที่พบในครั้งแรกอีก ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่า พระหลุบเหล็ก ประกอบกับบริเวณดังกล่าว ทุกวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหก จะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพาและพระนางลมพามา และได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ เจ้ากินรี เจ้าเมืองมุกดาหาร ได้สืบทราบประวัติแห่งความเป็นมา จึงตั้งศาลขึ้นณที่แห่งนั้น เพื่อให้วิญญาณได้สิงสถิต เมื่อพศสองสามหนึ่งห้า และได้ขนานนามว่าศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองมุกดาหารโดยทั่วกัน โดยถือเอาเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นเดือนที่ทำพิธีเซ่นไหว้และบวงสรวงศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง ตั้งแต่นั้นจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ชาวจังหวัดมุกดาหารถือว่าศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่กับศาลเจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมือง ผู้ใดที่เคารพสักการะศาลเจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมืองแล้ว ก็จะเลยไปเคารพสักการะศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องด้วยเสมอ และในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปี ชาวจังหวัดมุกดาหารจะจัดให้มีพิธีบวงสรวง เจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมือง และเจ้าแม่สองนางพี่น้องพร้อมกันค่ะ